สวัสดีครับ ผมเสาแก้วคำพิวงศ์จากชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดปทุมธานี วันนี้ ผมจะนำทุกท่านเข้าไปชมกิจกรรมเกี่ยวกับการแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับพี่น้องที่อยู่ เขตแดนชนบท เช่นจังหวัดตากอำเภอท่าสองยางนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็ได้รับความสนับสนุนจากหลายหน่วยงานที่ นำสิ่งอุปโภคบริโภค มาแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวเขาในคราวครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมนี้นำโดยท่าน ทหารพรานกัปปนาทน้อยพุก และทีมอาสาทหารพรานจำนวน สี่สิบ นาย วันนี้ผมจะนำทุกท่านเข้าไปชม พื้นที่ทุรกันดารตรงนี้ ซึ่งผมยอมรับว่า เป็น เส้นทางที่โหดร้ายและท้าทายมากนะครับ ซึ่งทุกคนนั้นก็พร้อมและยินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องของเรา ตรงนั้นเป็นเขตแดนที่ขาดการติดต่อจากโลกภายนอกเป็นบางส่วน เช่นไฟฟ้า การคมนาคมก็ต้องใช้รถแบบ เป็น โฟร์วีล นะครับ เส้นทางนั้น ประมาณ สิบแปด กิโล ที่จะขึ้นไปหาโรงเรียนโรงเรียนนี้ ซึ่งนักเรียนก็มีประมาณ สามถึงสี่สิบ นายนะครับ เด็กเล็กพวกนี้ก็ กำลังเริ่มการศึกษาเป็นจุด ถือว่าเป็นเริ่มแรก ผมจะขอเชิญชวนทุกท่านเข้าไปชมกิจกรรมนี้พร้อมกับหน่วยงานของชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดปทุมธานีเชิญครับ ศาลเจ้าพ่อพระบอนะครับ จังหวัดตาก ยี่สิบสี่ นี้เรากำลังเลี้ยวซ้ายเพื่อจะพักยังจุดจอด น้องมอสทีมข่าวททบห้าของเราก็ นำทางเข้ามา
ได้สวัสดีครับ ผมกัมปนาทน้อยพุกประธานชมรมจิตอาสาทหารพรานค่ายปักธงชัยปทุมธานีนะครับ มาบริจาคสิ่งของและทุนการศึกษาให้น้องๆที่อยู่บนดอยสูงที่ทุรกันดารมากนะครับ ส่วนของที่ได้รับบริจาคนะครับจากทางวัดหรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับได้นำมามีข้าวสารอาหารแห้ง มาม่าปลากระป๋อง ของบริโภคนะครับที่เราใช้จ่าย เป็นชีวิตประจำวันนะครับ สุดท้ายนี้ผมในนาม ประธานชมรมจิตอาสาทหารพรานค่ายปงชัยปทุมธานีขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพที่มอบสิ่งของมาให้ นะครับและท่านพระครูวุฒิธรรมานุจิตนะครับเจ้าอาวาสสิริพงศ์ นะครับ ห้าแยก วัชรพลนะครับและ ท่านพระใบดีกาสุเทพ ทิติพโลนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่คลองแปดลำลูกกาครับผมขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับนมัสการครับท่านพระอาจารย์ที่ได้มอบ
อ่า เจ้า
ของ ข้าวสารอาหารแห้ง ที่จะไปมอบให้กับเด็ก ดอยที่อยู่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ ตอนนี้ก็ขอ ถามท่านพระอาจารย์นะครับที่
เจริญพรเจริญพร
ได้รับมอบมีสิ่งของแบบไหนบ้างครับ
อ๋อก็มีอาหารแห้งต่างๆนะโยมนะอย่างเช่นนะที่เช่นข้าวสาร นะน้ำดื่มแล้วก็มาม่า นะเป็นของแห้งแล้วก็ยารักษาโรคนะคือปัจจัยสี่เครื่องบริโภคของเราที่ใช้ประจำวัน
แล้วก็นม
เออแล้วก็มีนมมีนมด้วยที่เสริมเพิ่มเติมไป โยมนะเออก็หลายๆอย่างหลายๆอย่างร่วมกันก็มอบมอบให้นะ มอบให้เป็นเพื่อที่จะได้ ญาติโยมก็จะได้นำไปบริจาคผู้ที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้ที่ขาดแคลน ในเรื่องสิ่งของต่างๆนะก็มอบให้กับโยมนะเป็นทางการไป
ครับ
เออ
ครับนมัสการครับพระอาจารย์ที่ทำให้ชมรมทหารพรานค่ายปองชัย
เออ
ในเขตจังหวัดปทุมของเราที่จะเป็นสะพานบุญ ต่อไปให้น้องๆที่อยู่บนดอยสูงครับกราบขอบพระคุณทางวัดเป็นอย่างสูงครับผม
ยินดีมากยินดีมากโยมยินดีมากยินดียินดีอย่างมากเลย
เยอะเลย ทุกอย่าง
เออยินดีอย่างมากๆเลยนะ
ครับได้ได้รับทุกอย่างจากวัดดอนใหญ่ครับ
เออแล้ว จ้ะ แล้วก็โอกาสหน้านะปีหน้านะถ้าว่า จะได้ร่วมบุญกันต่อนะก็มามาแจ้งประชาสัมพันธ์ นะทางวัดก็ยินดีแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือกันเนาะ
ครับ ครับ
นะเจริญพรเจ้าโยมเจริญพรสาธุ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 
ครับผมกราบนมัสการครับอาจารย์ครับผม
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ทางวัดดอนใหญ่อาตมาตัวแทน ของพระใบฎีกาสุเทพ มอบ ถุงยางชีพขนมนมเนยมาม่า ให้กับ ผู้ด้อยโอกาส
หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศ สื่อกลางเพื่อปวงชนชาวไทย